นโยบายจับคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของโดนัลด์ทรัมป์มีใครบ้างที่เสี่ยงถูกจับกุมตัวและถูกส่งตัวกลับประเทศ แล้วนโยบายนี้มีผลดีหรือผลเสียต่อสหรัฐกันแน่ ติดตามได้ใน TNN World Explainer ตอนนี้ทั่วสหรัฐกำลังมีการไล่ล่าแล้วก็จับกุมตัวผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย โดยมีรายงานว่าในแต่ละวันก็มีผู้ที่ถูกจับกุมมากหลายร้อยคนต่อวัน แต่ The Washington Post รายงานนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ยังคงไม่พอใจกับตัวเลขตรงนี้ บอกว่าจับได้แค่วันละไม่กี่ร้อยคนนั้นยังไม่มากพอ ต้องจับให้ได้วันละ 1,200 ถึง 1,400 คนขึ้นไป ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะจับคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายให้ได้มากที่สุดตามนโยบายของทรัมป์ ซึ่งหากเทียบกับนโยบายจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายในสมัยของโจไบเดนหรือบารักโอบามาที่จะเน้นการจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายที่มีประวัติก่ออาชญากรรม แต่รัฐบาลของทรัมป์ได้ขยายวงจับกุมให้กว้างมากขึ้นโดยจะจับทั้งคนที่มีประวัติอาชญากรรมและคนที่ไม่มีประวัติอาชญากรรม คือถ้าเป็นคนที่เข้ามาทำงานในสหรัฐแล้วไม่มีเอกสารทำงานที่ถูกต้อง ก็มีความเสี่ยงนะครับที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูหน้าบ้าน แล้วก็อาจจะถูกจับกุมตัวแล้วถูกส่งตัวกลับประเทศเมื่อไหร่ก็ได้ นอกจากนี้ทรัมป์ยังยกเลิกข้อห้ามการจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ตามสถานที่ที่มีความอ่อนไหวและอาจกระทบกับความรู้สึกของประชาชน เช่นห้ามจับกุมใกล้กับโรงเรียน ใกล้กับโบสถ์ วัด หรือมัสยิด หรือสถานที่ที่มีความอ่อนไหวอื่นๆ อย่างโรงพยาบาล เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกัน แต่ทางทรัมป์ก็มองว่าเพราะมีข้อห้ามแบบนี้นี่แหละ ที่ทำให้คนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ใช้สถานที่เหล่านี้เป็นที่หลบซ่อนตัวจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ซึ่งจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็จะมีอำนาจในการจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายในสถานที่เหล่านี้ด้วย แล้วมีใครบ้างที่มีความเสี่ยงถูกจับกุมตัวแล้วก็ถูกส่งตัวกลับประเทศมากที่สุด จากข้อมูลของหน่วยงานด้านความมั่นคงด้านมาตุภูมิแห่งชาติของสหรัฐ ระบุว่าในสหรัฐมีคนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมากถึง 11 ล้านคน ในจำนวนนี้เกือบครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 4 ล้าน8แสนคนมาจากเม็กซิโก รองลงมาก็เป็นคนที่มาจากกัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ แล้วก็ฮอนดูรัสครับ ทีนี้คนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่ที่ไหนในสหรัฐบ้าง รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่มีคนเข้าเมืองผิดกฎหมายอาศัยและทำงานอยู่มากที่สุด คือมีมากถึง 2 ล้าน2แสนคน จากการประเมินของศูนย์ผู้อพยพในนครนิวยอร์ก ตามมาด้วยรัฐเท็กซัสที่มีคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่ที่1ล้าน8แสนคน ตามด้วยรัฐฟลอริดาที่มีจำนวนมากถึง 936,000 คน ตามด้วยนิวยอร์กที่มีจำนวน 672,000 คน ตามด้วยนิวเจอร์ซีย์ที่มีจำนวน 495,000 คน และอิลลินอยส์ที่มีจำนวน 129,000 คน โดยมีรัฐแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ และอิลลินอยส์ที่ถือว่ามีกฎหมายที่เป็นมิตรกับผู้อพยพนะครับ เพราะว่าเป็นฐานเสียงของพรรคเดโมแครตที่มีนโยบายที่เป็นมิตรกับผู้อพยพมากกว่า ทำให้กฎหมายในรัฐเหล่านี้จะไม่เข้มงวดกับการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายมากเท่าไหร่หากเทียบกับรัฐอื่นๆ แต่พอทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีแล้ว ก็มีการมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้มากขึ้น ทีนี้การส่งตัวคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจำนวนมากกับประเทศของตัวเองแบบนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจของสหรัฐบ้าง เพราะต้องยอมรับนะครับว่าภาคธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐต้องพึ่งพาแรงงานเหล่านี้จำนวนมาก อย่างภาคการเกษตรในสหรัฐต้องใช้แรงงานผิดกฎหมายมากถึง 25% คนดูแลตึกแม่บ้านทำความสะอาดตึกในเมืองก็เป็นคนต่างชาติที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมากถึง 19% ส่วนคนงานก่อสร้างก็เป็นแรงงานต่างชาติที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมากถึง 17% ตรงนี้ไม่ใช่งานที่จะหาคนมาทำแทนที่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่เหนื่อย เป็นงานที่หนัก แล้วก็เป็นงานที่อันตรายด้วย คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจจะเข้ามาทำงานตรงนี้ ถ้าหากว่าแรงงานส่วนนี้หายไป ก็จะทำให้เศรษฐกิจและ GDP ของสหรัฐเติบโตช้าลง แล้วการจะหาคนเข้ามาทำงานแทนที่แรงงานที่ถูกส่งกลับ ก็ไม่มีทางเลือกอะไรมาก นอกจากการขึ้นค่าแรงเยอะๆ เพื่อดึงดูดให้คนในประเทศเข้ามาทำงานตรงนี้แทน ซึ่งค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้นจากการจ้างคนจำนวนมาก ก็หมายถึงราคาสินค้าในสหรัฐก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นราคาบ้าน ราคาอาหาร ค่าซ่อมรถ หรือว่าค่าบริการอะไรต่างๆ ก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งค่าครองชีพตรงนี้จะแพงมากขึ้นแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์จะส่งคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายกลับประเทศมากเท่าไหร่ ยิ่งส่งกลับมาก ราคาสินค้าในสหรัฐก็จะแพงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งหากดูตอนที่ทรัมป์หาเสียงเขาประกาศว่าจะส่งคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจำนวนหลายล้านคนกลับประเทศ แต่ว่าหลายฝ่ายก็มองนะครับว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะถ้าหากว่าจะส่งคนหลายล้านคนกลับประเทศจริงๆ ก็จะต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการจ้างเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มมากขึ้น การสร้างศูนย์กักกันดูแลคนที่ถูกจับกุมก็ต้องสร้างเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นทรัมป์จะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีๆนะครับว่าเขาจะจับกุมแล้วก็จะส่งตัวคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ออกนอกประเทศมากเท่าไหร่ เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจของสหรัฐมากเกินไป เพราะถ้าหากเศรษฐกิจของสหรัฐได้รับผลกระทบ ก็จะทำให้คะแนนเสียงของทรัมป์น้อยลงตามไปด้วยครับ